สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานี มีอัตรากำลังทั้งสิ้นจำนวน 60 คน ประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน 27 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 6 คน พนักงานราชการจำนวน 16 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 11 คน พันธกิจที่สำคัญได้แก่ การแนะนำส่งเสริม กำกับดูแล และคุ้มครองระบบสหกรณ์ จำนวนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรรวม 106 แห่ง ประกอบด้วย สหกรณ์จำนวน 55 แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวน 51 แห่ง สมาชิกทั้งสิ้นจำนวน 88,000 คน ทุนดำเนินงานทั้งสิ้น 17,000 ล้านบาทเศษ ปริมาณธุรกิจรวม 11,000 ล้านบาทเศษ สหกรณ์ผ่านเกณฑ์มาตรฐานจำนวน 25 แห่ง กลุ่มเกษตรกรผ่านเกณฑ์มาตรฐานจำนวน 24 แห่ง ผลการจัดชั้นสหกรณ์ สหกรณ์ชั้น 1 จำนวน 6 แห่ง สหกรณ์ชั้น 2 จำนวน 43 แห่ง สหกรณ์ชั้น 3 จำนวน 6 แห่ง ผลการจัดชั้นกลุ่มเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรชั้น 2 จำนวน 42 แห่ง และกลุ่มเกษตรกรชั้น 3 จำนวน 9 แห่ง โครงการตามนโยบายสำคัญประกอบด้วย 1. โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร จังหวัดอุทัยธานี ลูกหลานเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 55 คน อยู่ในพื้นที่ 8 อำเภอ ดังนี้ 1. อำเภอเมืองจำนวน 7 คน 2. อำเภอหนองขาย่างจำนวน 9 คน 3. อำเภอหนองฉางจำนวน 7 คน 4. อำเภอทับทันจำนวน 4 คน 5. อำเภอสว่างอารมณ์จำนวน 9 คน 6. อำเภอลานสักจำนวน 7 คน 7. อำเภอห้วยคตจำนวน 5 คน 8. อำเภอบ้านไร่จำนวน 7 คน 2. โครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวมและการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร รองรับผลผลิตทางการเกษตร สหกรณ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจำนวน 9 แห่ง อุปกรณ์การตลาดที่ได้รับการสนับสนุนจำนวน 26 รายการ รัฐอุดหนุนงบประมาณร้อยละ 90 เป็นเงิน 155 ล้านบาทเศษ และสหกรณ์สมทบไม่น้อยกว่าร้อยละ 10 เป็นเงิน 17 ล้านบาทเศษ 3. โครงการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจร้านค้าสหกรณ์ในรูปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ ปี 2564 มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการจำนวน 3 แห่งได้แก่ 1. สหกรณ์การเกษตรเมืองอุทัยธานีจำกัด 2. สหกรณ์การเกษตรสว่างอารมณ์จำกัด 3. สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.อุทัยธานีจำกัด ยอดจำหน่ายสินค้า 4,680,048 บาท ณ เดือนกรกฎาคม 2564 4. การส่งเสริมการปลูกกัญชงในสถาบันเกษตรกร โดยมีพื้นที่ปลูกทั้งสิ้น 21 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา สหกรณ์เข้าร่วมโครงการจำนวน 7 แห่ง ได้แก่ 1. สหกรณ์การเกษตรเมืองอุทัยธานีจำกัด 2. สหกรณ์การเกษตรบ้านหลุมเข้าจำกัด 3. สหกรณ์การเกษตรลานสักจำกัด 4. สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.อุทัยธานีจำกัด 5. สหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตหนองยายดาจำกัด 6. สหกรณ์นิคมลานสักจำกัด 7. สหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตภูเมนจำกัด 5. โครงการส่งเสริมการใช้ยางในภาครัฐ ในการเป็นผู้ผลิตแผ่นยางธรรมชาติครอบกำแพงคอนกรีต และหลักนำทางยางธรรมชาติ โดยสหกรณ์กองทุนสวนยางปฏิรูปที่ดินน้ำดีจำกัด เข้าร่วมโครงการ 6. โครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร สู้ภัยโควิด-19 ของสมาชิกสหกรณ์ในจังหวัดอุทัยธานี เพื่อส่งเสริมอาชีพการปลูกฟ้าทะลายโจรแก่สมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่ คทช.และสหกรณ์ในจังหวัดอุทัยธานี เพื่อขยายพื้นที่ปลูกฟ้าทะลายโจรป้อนเป็นวัตถุดิบในการผลิตยาทางเลือกในการรักษาโรคโควิด-19 สมาชิกสหกรณ์การเกษตรในจังหวัดอุทัยธานีเข้าร่วมโครงการจำนวน 40 คน พื้นที่การผลิตจำนวน 40 ไร่ การสนับสนุนเงินทุนแก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ประกอบด้วย 1. กองทุนพัฒนาสหกรณ์ สนับสนุนเงินกู้แก่สหกรณ์จำนวน 16 แห่ง เป็นเงินจำนวน 82 ล้านบาทเศษ 2. กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาจำนวน 8 แห่ง สมาชิกจำนวน 350 ราย เป็นเงินจำนวน 17 ล้านบาทเศษ โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มเกษตรกรจำนวน 20 แห่ง เป็นเงินจำนวน 8 ล้านบาทเศษ 3. โครงการชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร รัฐจ่ายเงินชดเชยดอกเบี้ยให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 43 แห่ง สมาชิกจำนวน 4,011 ราย เป็นเงินจำนวน 3 ล้านบาทเศษ โครงการพัฒนาเกษตรปลอดภัยในพื้นที่นิคมสหกรณ์ทับเสลา มีการส่งเสริมการปลูกพืชไร่ ไม้ผล พืชผัก รวมพื้นที่จำนวน 1,058 ไร่